เขาบอกว่าพี่เคยเจอ UFO มันคือยังไง
ไปเดินป่านี่แหละ คือมันมีแสงไฟมันขยับค่อนข้างแปลก แล้วเพื่อนทุกคนแม่งก็วิ่งมาจากกองไฟ ไฟตรงนั้นก็ยังอยู่
เคยเจอตอนที่อายุประมาณสัก12 13
อือฮึ
แม่งเจอแบบแดงงี้เลยวุบ วุบวุบแล้วอยู่ตรงสูงอ่ะเหมือนเขาก็จ้องเราเราก็จ้องเขาอ่ะแม่งวิ่งไปบอกชาวบ้านให้มาดูเลยตื่นเช้ามามันเป็นเสาทูบูฟเอส
อืม เขาไล่มึงออกจากหมู่บ้านไหม
ไม่ได้ ไปเดินป่าเคยเจออะไรแปลกๆไหม
บิ๊กฟุต
เอาจริง
จริงก็เหี้ยแล้ว
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังเข้าถึงบทบาทและคนเชื่อว่าเราแสดงได้จริงๆ
มันคือความเชื่อ คุณเชื่อว่าคุณอยู่ตรงนั้นจริงๆ คุณเชื่อว่าคุณเป็นตัวละครนั้นจริงๆ คุณต้องยอมปล่อยให้ตัวเองได้เชื่อ
และมี character อื่นที่ยังไม่เคยเล่นและอยากลองเล่นไหมครับ
อยากเล่นเป็นหมอเว้ย
พุ่มแย้พุ่มแย้นะ
ฮะ ใครอ่ะ
หมอเปล่า
ไม่ใช่
คนไข้กำลัง
อันนี้คือเล่นเป็นหมออยู่
ไม่หมายว่า
ขอโทษนะครับ คุณพ่อ
มันดูดุไปต้องนิ่มกว่านี้พี่เอาใหม่5 4 3 2
ลูกคุณตาย เสียใจด้วยครับ
ชอบหมอแบบนี้
เออ
ครั้งแรกงานมหกรรมชีวิตและสุขภาพที่ครบทุกมิติ รวมทุกศาสตร์การดูแลตัวเองทั้งกายใจและความงาม Life Expo Come Explore the Better You 15-16 พฤศจิกายน ดูรายละเอียดในคอมเมนต์นะครับ
ต้องสวัสดีแบบไอ รายการทีวีปะ
ไม่ต้องครับเป็นรายการเรียวๆเหมือนมานั่งกินเหล้าคุยกันทำไมอยู่ดีๆบอกว่ากำลังจะหมดสัญญากับค่ายพันธมิตรทำไมถึงไม่พากแล้วอ่ะพี่
คือตอนแรกสมัยก่อนตอนที่พากย์พวกหนังจีน คือตอนพากย์หนังจีนน่ะเราก็สนุกแหละแต่ว่าพอไปถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกคนมัน
ไป ยาวๆยาวๆไม่ห้ามเลย
<laughs> มึงก็ไม่เบรกไม่เบรก
ล่าสุดออกจากแกรมมี่มาเป็นอิสระ
เออ
เพราะอะไรพี่หรือว่าอิ่มตัวหรือว่าไม่เป็นสัญญาที่พอดิบพอดีแล้ว
มันก็ด้วยหลายอย่างโตขึ้นด้วยสัญญาด้วยก็คุยกับทางผู้ใหญ่แหละว่าถึงเวลาที่เราออกไปเติบโตได้แล้วอ่ะเหมือนแบบว่างานข้างนอกแล้วก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็ รู้สึกว่าคืออยู่ในค่ายมันก็เป็น safe zone ที่ดี
ครับ
ที่เรารู้สึกว่ามันมีคนจัดการให้เราทุกอย่างเลยแต่ว่าเลยอยากออกมาเพื่อเติบโตมากขึ้นเพื่อลองหาอะไรใหม่ๆมากขึ้นหาประสบการณ์
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้แบบไปมีปากมีเสียงไม่ได้ไปคอมเมนต์ไม่ได้ไปทักอะไรไลน์ส่วนตัว
ไม่ ไม่มี
นั่นก็แสดงว่าสิ่งที่พี่เป็นอยู่ตอนนี้คืออิสระในวัย 30พี่ก็ต้องอยู่วงการตั้งแต่เด็กเลยดิเป็นนักแสดงก่อนหรือเป็นนักร้องหรือว่าเป็น
ใช่ มันเราเริ่มจากเล่นละครเวทีของคณะก่อนตอนแรกสุดเลยของที่นิเทศจุฬาพอเล่นละครเวทีปุ๊บเนี่ย มันก็มีคนเห็นแล้วก็เป็นรุ่นพี่นี่แหละแล้วก็ชวนมาเข้าแกรมมี่ซึ่งตอนนั้นก็อยู่กับเอทามมีเดีย อยู่กับพี่ชอตตั้งแต่แรกเลยแล้วก็เซ็นสัญญาตั้งแต่ GMM 25
พี่รู้สึกไหมว่าแบบวัยของพวกเราอ่ะ30อ่ะพออยู่วงการแล้วคนเห็นมาเยอะคนเห็นมานานขึ้นฟีดบ่อยมันคนจะรู้สึกว่าพวกเราแม่งแก่นึกว่าเราอายุ35
อืม
36มีคนเคยทักพี่ไหม
อืม ประจำพอไว้หนวดคนมันยิ่งคิดเลยว่าเราแก่ บางคนก็35 36ยังเรียกกูพี่อยู่เลย
เออ
คือแรกๆก็จะขัดก็จะแก้แหละหลังๆก็เขาจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เขาละ
มันอาจจะอยู่ที่วุฒิภาวะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องวุฒิภาวะก็จะยินดีมากแต่ถ้าแค่หน้าอย่างเดียวก็จะพยายามบอกว่าอันนี้จริงๆมันแค่หนวด
แต่ งั้น20นี่ก็คือเป็นนักแสดง
ใช่ก็เข้ามาก็มันเริ่มจาก Green Possible ก่อน Green Possible มันเป็นรายการ Reality แหละที่เอาเด็กผู้ชาย8คนมาอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยหนวดไม่มีหน้าใสกิ๊กตัวเล็กจิ๋วเลยบางนิดเดียว
แล้วมีความกังวลไหมครับกับการที่เราอยู่กับสังกัดที่เขาดูแลเรามาตลอด10 ปีแล้วแบบต้องมาอิสระเองเนี่ย
คือในตอนแรกมันก็มีคุยกับผู้ใหญ่แหละว่าจะออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงผู้ใหญ่เขาก็เตือนว่าต้องดีๆนะต้องมันเพราะมันต้องมีหลายอย่างให้โฟกัสมากขึ้นเรื่องการคุยกับลูกค้าการติดต่องานดูแลคิวต่างๆมันเราไม่ได้กังวลมากเพราะเรารู้สึกว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีรอบๆตัวมีเพื่อนที่ดีมีพี่ที่ดีมีน้องที่ดี รู้สึกว่าคนรอบตัวดีช่วยเราได้ไม่โกงไม่หักหลังเราอะไรเงี้ย
ปกติพี่บุคลิกตรงเมื่อกี้น่ะคือพี่เล่นซีรีส์วายได้เลยนะแต่พอ ผมพูดจริง
เหรอ
ตอนนี้มีหนวดคือแบบหน้าหวานมากแต่ว่าด้วยบุคลิกของพี่นะตัวจริงผมว่าพี่เมงเป็นคนแบบ ตรงไปตรงมา
เออใช่ใช่
ภาษาใช้คือสื่อสารแบบสดๆอย่างเงี้ยค่ายมีความกังวลไหมแบบทำไม
ใช่ใช่
character ของเฟยถึงไม่ได้เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ย
ไม่มีนะไม่
เขายอมรับแบบที่พี่เป็นได้ใช่ไหม
ใช่เขาไม่ได้ห้ามว่าไม่ได้บังคับว่าให้เราเป็นอะไรหรืออะไรยังไงไม่มี
ยิ่งสมัยปัจจุบันเราคำพูดบางทีมันหยาบมันอาจจะมีผลอะไรกับสังคมไหมเรารู้สึกไหม
คือเราเป็นคนตรงอะแต่เราไม่ได้หยาบคาย
ไม่เหมือนผม
เราเป็นคนตรงแต่เราอะไรนะ
เป็นคนหยาบคายแล้วก็ตรงผมมีความกังวลตัวเองมาตลอดก็อยากจะมาปรึกษาพี่นี่แหละ
ว่าจะทำยังไงดี
ทำยังไงให้สังคมยอมรับเราได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนสันดานตัวเอง
มันมีเส้นของมันอยู่ที่สังคมจะยอมรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมึงว่าสังคมยอมรับมึงได้ไหม
ไม่ได้
แต่กูเป็นคนดีบเป็นคนแบบเป็นคนหามแต่ไม่ได้เป็นคนแบบเคยเป็นคนติดคำสร้อยแบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้เป็นคนแบบพูดหยาบคายทะลึ่งอะไรตลอดคนจะคิดว่าเดินเข้ามาเราเล่นกับกูได้เสมออะไรเงี้ยแบบ
อืม นึกออก
นี่ว่าคนจะเดินเข้ามาเราเล่นแบบเล่นทะลึ่งเล่นใต้เข็มขัดเจอบ่อยมากถ้าไม่สนิทคงเล่นไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็มี safe ของตัวเอง
เรารู้สึกว่าแต่ละคนมันควรให้สเปซซึ่งกันและกัน
ผมชอบ character พี่มากเลยอ่ะเคยมีหนังฮอลลีวูดมาติดต่อไหมครับแบบว่าให้ไปเล่นแบบ
หนังฮอลลีวูด
ด้วย look เราแบบเนี้ยมันเป็นแบบ character
มันมีหนังเมืองนอกมามีหนังเมืองนอกมาติดต่อหลายรอบแล้วก็หมายถึงว่าเราก็ไป
จริงปะเนี่ย
cast แหละหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ยังหนึ่งคือคิวเองสองก็คือ แบบด้วยบทที่ยังเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ตรงกับเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยบางอย่างมันก็
ผมเข้าใจนะ
ดวงชะตาระยะเวลามันก็ยังไม่ถึง
ผม มีคนเคยถามผมว่าการแสดงของดารา ก กับตัวที่เป็นนักร้องมันไม่เหมือนกัน ผมก็เลยเคยลองไปแสดงดู ผมเคยไม่ชอบมันช่วงหนึ่งเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่เข้าอยู่ในบทบาทนั้นไม่ได้มันมีอะไรไหมพี่ที่แบบถือว่าเด็กยุคใหม่ที่อยากจะเป็นนักแสดง อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังเข้าถึงบทบาทและคนเชื่อว่าเราแสดงได้จริง
จริงๆมันมีเส้นบางๆระหว่างความตั้งใจมากเกินไปกับตั้งใจน้อยเกินไปมันต้องอยู่ balance ดีๆหลักๆก็คือการแสดงคือความเชื่อ
ๆอืม
มันคือความเชื่อคุณเชื่อว่าคุณอยู่ตรงนั้นจริงๆคุณเชื่อว่าคุณเป็นตัวละครนั้นจริงๆคุณต้องยอมปล่อยให้ตัวเองได้เชื่อ เช่นเบิ้ลบอกว่าเบิ้ลไม่เชื่อว่า
อืม
ตัวเองเป็นตัวนั้นจริงๆเพราะเบิ้ลไม่ปล่อยให้ตัวเอง
อืม อ่า
เชื่อ คือไม่ปล่อยให้ตัวเองเชื่อนั่นหมายถึงว่าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้เราไม่มั่นใจในตัวเองหรือเราไม่ relax ไม่ปล่อยไม่เปิด คือหลักๆมันคือต้อง relax ปล่อยแล้วปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกกับสิ่งนั้นจริงๆได้เชื่อจริงๆรู้สึกว่านี่คือน้ำเปล่าจริงๆที่สะอาดน้ำเปล่าจริงๆที่กินแล้วอร่อย หรือน้ำนี้ไม่มีน้ำแข็งแต่ก็ต้องเชื่อให้ได้ว่าสิ่งนี้แก้วนี้มันเย็น แก้วนี้มันกินแล้วสดชื่นมันต้องเชื่อให้ได้หลักการมันคือแค่นั้นเลย แต่ว่าจะทำยังไงให้เราเชื่อให้ได้มันแค่นั้นเองอะไรเงี้ย
อืม อย่างบทบาทพี่เฟยเป็นคนที่แบบลุคแบบเท่มากแล้วก็มีความแบบกร้าวใจเรียกว่ากร้าวใจใช่ไหมเรียกว่าอะไรเคยได้รับบทบาทอื่นๆไหมครับนอกจากการเป็นลุคแบบเนี้ย
กร้าวใจ กร้าวใจ เราว่าเราเล่นมาเยอะมากเลยนะแบบเล่นมาหลายแนวมากๆท้าทายสุดๆหรอมันก็ท้าทายหลากหลายแบบมากอ่ะจะ
อะไรที่ท้าทายที่สุดพี่แบบ
action ก็ท้าทายในรูปแบบของความเหนื่อยล้าของร่างกายในระหว่างสภาพจิตใจตอนนั้นเรื่องของตัวละครที่มันต้องดำดิ่งลงไปในความรู้สึกที่มีปมมีอะไรพวกนี้มันก็ท้าทายแต่ว่าแต่ละอย่างมันท้าทายคนละแบบเราไม่สามารถพูดได้ว่า
อืม
เรื่องนี้ท้าทายสุดเพราะแม่งท้าทายคนละอย่าง
อืมอืมอืม
บางเรื่องมันแค่ emotional อย่างเดียวบางเรื่องมัน physical อย่างเดียว หรือบางเรื่องแม่งก็คือต้องกั้นขำเพราะว่าหลากหลายตัวละครที่อยู่ในเรื่องมันตลกกันมากอะไรเงี้ยมันท้าทายไปหมดอ่ะ มันไม่เคยมีครั้งไหนในการทำงานที่แม่งแบบสบายอ่ะ
แล้วมี character อื่นที่ยังไม่เคยเล่นและอยากลองเล่นไหมครับ
อยากเล่นเป็นหมอเว้ย
หมอ แบบพุ่มแย้พุ่มแย้นะ
ฮะใครอ่ะ
หมอเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอแบบหมออ่ะ
อันนั้นหมอปลา อ๋ออยากเป็นแบบใส่ชุดขาว
ใส่ชุดกาวแบบหมอที่ดูมีความรู้ที่จะต้องจำศัพท์ทางการแพทย์เยอะๆให้รู้สึกว่าดูมีความรู้
สวัสดี คนไข้กำลังปลอดภัยนะครับ ยังไงก็ คุณหมอ
อันนี้คือเล่นเป็นหมออยู่
ไม่หมายถึงว่ากำลังนึกภาพพี่เวลาที่แบบโกนหนวดแล้วก็ใส่ชุดขาวแบบคนไข้ปลอดภัยแล้วนะครับ ยังไงคุณสามารถมาเยี่ยมคนไข้ได้อีกนะครับอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นแบบนี้เหรอ
หรือแบบ ขอโทษนะครับ คุณพ่อ
เหมือนสับเปลืออะ
ลูกคุณเสียแล้ว
เหมือนสับเปลือ ไม่เหมือนหมอ
หมายถึงกู
เออมันดูดุไปต้องนิ่มกว่านี้พี่เอาใหม่5 4 3 2
ลูกคุณตาย เสียใจด้วยครับ
<laughs> ชอบหมอแบบเนี้ยใช่ไหมคือพูดตรงๆแบบไม่ต้องแบบ
ไม่ต้องเก๊ก
แต่ผมรู้ว่าคุณ healthy อยู่ช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้ healthy อยู่
ออกกำ ลังกายมี six pack มีไวรัลด้วยล่าสุดใน
ครับ
TikTok
ครับ
อันนี้ผมได้ยินข่าวว่าแบบพี่รีวิวลง TikTok แล้วมันมีคนไปโฟกัสหุ่น แล้วก็ไปคอมเมนต์ว่าพี่สักเหรอคะ
อันนั้นแหละ
แล้วมันคืออะไรยังไงพี่สักเหรอคะ
เนี่ยก็คือคลิปลงนี่แหละตอนไปอยู่อังกฤษคือก็พกครีมตลอดแล้วก็แค่ทาตัวนี้แล้วพอทาไปแล้วมีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่สักใช่ไหมคะแล้วมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าไม่ค่ะนี่พี่เฟย
เออ
ก็แค่นั้นแหละแล้วคนก็ไปแชร์กัน
พี่ปกติพี่ดื่มไหมพี่ดื่มไหม
ดื่ม
แล้วแต่ทำไมหุ่นเนี่ย
ก็ยังดื่มอยู่ก็ยังดื่มอยู่
ทำไมหุ่นยังหุ่นดีอ่ะ
วินัยล้วนๆเลยอ่ะ
โอ้นี้ไม่ได้แล้วตัดเลย
แต่หมายถึงว่าคือมันมีช่วงที่ดื่มเยอะ
อืม
กับช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยคือดื่มน้อยลงเยอะมากแล้วแบบมันเหนื่อยด้วยหนึ่งคือเหนื่อยสองทำงานเยอะพอรู้สึกว่าแบบร่างกายมันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะมันแบบมันฟื้นช้าเชื่อไหมตอน29กูไม่เป็น
ปีเดียวนะ
กูไม่เคยเชื่อ
ว่าแบบเข้าเลขสามแม่งเดี๋ยวมึงก็รู้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรุ่นพี่ทุกคนแม่งพูดบอกว่า
ถ้ามึงเลขสามมึงจะรู้
ถ้ามึงเลข 3แล้วมึงรู้เลยกูบอกโอ้โหมันจะไปขนาดไหนเชียววะนิดเดียวกูก็ยังออกกำลังกายอยู่30ปุ๊บแม่งคือมันตื่นมามันไม่เฟสเลยอ่ะมันไม่ได้แล้วอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้ก็เลยโฟกัสทางออกกำลังกายตอนนี้มากกว่าจริงจังกว่าสนุกกว่าด้วย
ได้ยินข่าวด้วยว่าช่วงนี้แบบทำงานหลายอย่างมากไปเดินปงเดินป่าด้วยไอ้กับเอเชียหลังใช่ไหมอันรายการอะไรพี่ผมเห็นมันเป็นไวรัลใน
ใช่
TikTok
มันชื่อปล่อยกูไปมันอยู่ใน YouTube การเฟย
อ๋อ ผมอยากไปได้ไหมไปเดินทำไมอ่ะ
ไม่ได้ กูเริ่มไม่อยากให้มันไปแล้วกูเหนื่อย
ทำไม ผมชอบอะไรแบบนั้น
กูมีเส้นหลังคนเดียวกูเหนื่อยแล้ว
ผมชอบผจญภัยนะ
คือเอาจริงให้กูเล่าที่มาที่ไปก่อนไหม
โอเคโอเคโอเค ทำไมถึงได้ทำรายการเกี่ยวกับการเดินป่าครับ
คือจุดเริ่มต้นแม่งคือกูเดินป่าอยู่แล้ว
อืม
คือหมายถึงว่าเที่ยวธรรมชาติอยู่แล้วเสร็จทีนี้มันคือแบบก็ชวนโปรดิวเซอร์ไปว่าวันนึงถ่ายรายการเงี้ยเสร็จปุ๊บอะแล้วก็ประชุมงานแล้วก็ชวนโปรดิวเซอร์ไปเดินแล้วก็บอกว่าไปไหมอยากกลับไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มจากวันนั้นแล้วมันก็เริ่มไล่ชวนเพื่อนเริ่มชวนเพื่อนทุกคนไปเดินด้วยกัน คือมันไม่ได้ตั้งใจจะทำเป็นรายการมันตั้งใจ
ครับ
จะไปเที่ยว
แล้วก็ถ่ายคลิปไว้
แล้วก็ถ่ายเล่นๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอลงคลิปแรกตอนนั้นไปจังหวัดตากไปโตลอสูว่า มันก็ไวรัลขึ้นมา
มีเรื่องนึงที่ผมเป็นคนหนึ่งที่มีเซนส์มากกับการดูผู้คนแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเชื่อได้หรือไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่ได้เห็น เขาบอกว่าเวลาที่เราเจอเลข17มันมีคนเชื่อเรื่องของการพบเจอมนุษย์ต่างดาวหรือ UFO อ่ะ แล้วพี่เฟยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เขาบอกว่าพี่เคยเจอ UFO มันคือยังไง
คือจริงกูไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรซึ่งมันใช้คำว่า UFO ได้เพราะ UFO มันย่อมาจาก Unidentified Object
เห็นยังไงครับ
คือเราไปเดินป่านี่แหละแล้วก็มันอยู่ในทริปทูเลจาวาเลซึ่งมันเป็นคืนที่2แล้วก็ เรายืนอยู่ไอ้ท็อป แล้วก็ยืนมองดาวนี่แหละยืนมองท้องฟ้ากันอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยท้องฟ้าวันนี้สวยว่ะ
เออ
ก็ยืนมองกันอยู่แล้วก็คือมันมีแสงไฟดวงนึงเหมือนลักษณะคล้ายๆดาวแต่คิดว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยมันขยับ
อืม
มันขยับซึ่งมันขยับค่อนข้างแปลกมันขยับขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็มองแล้วก็ด้วยความที่เป็นคนแบบปากไว
อืม
ก็ตะโกนออกไปว่าไอ้เหี้ย UFO แน่เลยแล้วเพื่อนทุกคนแม่งก็วิ่งมาจากกองไฟก็ยืนดู ไฟตรงนั้นก็ยังอยู่ก็วิ่งขยับปึ๊ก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 ทุกคนก็บอกเหี้ยใช่ปะวะไม่ดาวเทียม เฮ้ยเครื่องบินไม่ดาวเทียมเฮ้ยเครื่องบินไม่ใช่หรอก UFO จนถึงจุดนึงมันหยุดฟึบแล้วมันบินย้อนกลับฟึบแล้วหาย
แล้วพี่เชื่อไหม
กูเชื่อไหมก็เชื่อแหละแต่คือกูไม่รู้ว่าจะเชื่อว่ามันคืออะไร
อืม แต่ว่าเราเชื่อว่าเราสิ่งที่เราเห็นนั้นมัน
คิดว่าใช่มันไม่สามารถระบุได้มันอาจจะเป็นดาวเทียมจริงๆก็ได้มันอาจจะเป็นเครื่องบินรบมันอาจจะเป็นยานสอดแนมมันอาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่เราแค่ระบุมันไม่ได้ว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะอารมณ์เดียวกันกับอย่างผมเป็นคนอีสานอย่างนี้เนาะเขาจะเล่าเรื่องภูตผีอย่างผีกระสือ
อืม
เราเขาเป็นเด็กเคยเจอตอนที่อายุประมาณสัก12 13
อือฮึ
มันเจอแบบคือแดงอย่างนี้เลยวุบ วุบวุบแล้วอยู่ตรงสูงอ่ะแล้วแบบเหมือนเขาก็จ้องเราเราก็จ้องเขาอ่ะแม่งวิ่งไปบอกชาวบ้านมาให้มาดูเลยยังอยู่นะแล้วก็ไม่ไปไหนทุกคนก็เออเอออ่ะปะเออแต่ผมก็แปลกใจทำไมทุกคนหันหลังแล้วก็เดินกลับเลยไม่สนใจทำไมผมดูตกใจคนเดียว
อืม
ตื่นเช้ามามันเป็นเสาทูบูมเอ็ด
อืม เขาไล่มึงออกจากหมู่บ้านไหม
ไม่ได้
เราไม่
ไม่ได้ไม่ได้
รอด
ไปเดินป่าเคยเจออะไรแปลกๆไหม
บิ๊กฟุต
เย็ดแค่ไอตัวตีนใหญ่ๆอ่ะนะ
ใช่
มันยังมีอยู่เหรอพี่
เจอบิ๊กฟุต
เอาจริง
จริงก็แย่แล้ว มึงบ้าหรือเปล่า บิ๊กฟุต มีในไทยที่ไหน
มันเคยเจอสัตว์แปลกๆและน่ากลัวไหม
ไม่มี เคยเจอแต่รอย
ว่าพี่เดินที่ไหนไปเดินซาฟารีเวิลด์อ่ะทำไมปลอดภัยจัง
มันไม่มีอะไรในป่ามันไม่มีอะไรมีอะไรทาก
อ๋องั้นแสดงว่าป่าที่เราไปเดินแต่ละที่เราต้องรู้ที่มาของป่านั้นด้วยใช่ไหม
อย่างน้อยเรามี staff เรามีเจ้าหน้าที่อุทยานเรามี
อ่า
คนมีไกด์เราเดินเส้นทางเดินป่าเส้นทางเดินป่านั่นแปลว่าเป็นเส้นทางที่มีการเดินอยู่แล้ว
แล้วค้างคืนไหมค้างคืนไหม
ค้างก็ค้างแล้วแต่ที่อะไรเงี้ย2 วัน
อ๋อสวัสดีครับพบกับรายการ The Growth Radio วันนี้ผมอยู่กับคุณเฟยซึ่งแคมปิ้งณที่แห่งหนึ่งในป่า
ครับ
ซึ่งบอกว่ามีเรื่องเล่าที่อาจจะ
เมื่อกี้มึงบอก The Girl
The Growth The Growth มันมีเรื่องเล่าอะไรแปลกๆไหมครับกับการนอนแคมปิ้ง
ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้
กับเพื่อนค้างคืนเนี่ยมันมีแบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยเคยไหม
คือมันก็เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเว้ยมันคือต่อจากไอ้ UFO นั่นแหละคืนเดียวกันจริงๆคือมันคืนแรกก่อนเลยคืนแรกเราเดินคนเดียวมันเหมือนแบบเรานอนในเต็นท์แล้วก็มันก็เดินขึ้นมากันเหนื่อยมากเดินกันมาแบบ
UFO
7-8 โลดันขึ้นเขามาเหนื่อยมันก็จะร่างกายมันก็จะล้า 3 ทุ่มปุ๊บทุกคนมันก็แยกย้ายกันนอนหมดแล้ว
อืม
มันก็จะเหลือแค่ staff กับโปรดิวเซอร์กูที่นั่งจิบกันอยู่2คน ทุกคนก็แยกย้ายเข้าเต็นท์กูก็หลับพยายามหลับนอนอยู่แล้วก็ ได้ยินเสียงแบบเสียงคนเดินรอบเต็นท์อ่ะมันก็ไม่มีใครอ่ะกูเต็นท์ริมสุดด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงเท้าเดินซุบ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 กูว่า เฮ้ย ใครมาเดินวะหมาคิดว่าหมาเขามีหมาอยู่
อืม
มีหมาอยู่ 2-3 ตัวข้างบน ก็ไม่มีอะไรหรอกสักพักได้ยินเสียงเหมือนเอานิ้วลูบผ้าใบอ่ะ เป็นรูดผ้าใบ
คือแบบเอาเล็บลูดเข้าไปอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเอามือรูดเงี้ยแล้วมันก็ตั้ง รอบกูก็ ใบไม้พยายามหลับพยายามหลับนอนไม่หลับสักพักแม่งมีลมมาเป่าที่หัวเป่า เป่าเงี้ย
เป่างี้เลยเหรอ
เป่างี้เลยเป่างี้เลยกลางกระหม่อมเป่า
เชี่ยขนลุกว่ะ
กูก็สะดุ้งแล้วกูก็หันไปมองข้างหลังแล้วเต็นท์กูก็ปิดทึบอากาศมันหนาวมากอ่ะกูก็ต้องปิดทึบหมดไม่ให้ลมมันเข้าไม่งั้นมันหนาวกูก็สะดุ้งขึ้นมากูเป็นคนถอดเสื้อนอนนะแล้วนอนในถุงนอนกูก็
อืม
ถอดถุงนอนกระชากทุกอย่างหยิบไฟฉายแล้วก็วิ่งออกไปหาโปรดิวเซอร์กับ staff ที่นั่งกินกันอยู่
กูเชี่ยแบบกำใจมากกูอยากรู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ วิ่งออกไป แล้วก็ไปนั่งอยู่กับ staff แล้วก็นั่งแล้วก็ไม่พูดอะไร เขาก็ถามว่า ออกมาทำไม ทำไมไม่นอนกูบอกกูนอนไม่หลับ กูพูดแค่นี้เขาบอกอ๋อนั่งไปเขางงว่าทำไมไม่ใส่เสื้อเพราะกูถอดเสื้อออกไปนั่งทั้งที่ข้างนอกมันแบบ
หนาว
5 องศามันหนาวมากแล้วลมแรงๆอ่ะออกไปนั่งได้แป๊บนึงแล้วมันง่วงมากๆสุดท้ายก็คือกลับมาที่เต็นท์ข่มใจแล้วแบบนอนนอนแล้วก็หลับเผลอหลับไป
ก็ไม่มีอะไรอีก
แล้วไม่มีอะไรแล้วคืนที่สองมันก็จะเป็นแบบเดิมคืนที่สองก็จะได้ยินเสียงแบบเดิมแต่ว่าคืนที่สองกูมียานอนหลับแล้วแต่ว่ามันคือมันก็ตื่นทั้งคืนอยู่ดีเพราะมันยังได้ยินเสียงรูดเต็นท์ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ อย่างเพื่อนกูไอพี่ท็อปอย่างเงี้ยได้ยินเสียงคนเดินผ่านหน้าเต็นท์แล้วมันออกไปมันก็หันไปมันก็ไม่มีใครซึ่ง ทุกเต็นท์วันนั้นนะโดนเหมือนกันหมด
พี่บอกได้ไหมที่ไหนอะ
จอวาเลจังหวัดตาก
ไอ้ยา
ซึ่งคนโดนกันเยอะนะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยทั้งภูเขาเนี่ยมีแค่10 คนมีลูกหาบอีก 2-3 คน
อันนี้ไอเซียนหลังไปไหม
ไม่ไปครับไม่ได้ไปเส้นหลังเพิ่งไปทริปล่าสุดนี่เอง
ผมอยากมีโอกาสไปด้วยได้ไหม
ถ้าได้นะถ้าคิวได้แล้วก็คนไม่เต็ม
แล้วมีไหมแบบป่าทั้งในและนอกประเทศที่คิดว่าแบบอยากไปมากที่สุดในการที่จะไปลุยอะไรแบบเนี้ย
plan ไว้เยอะมากเลยจะไปแบบ Everest Base Camp ก็คือไปดู Base Camp ที่เขาจะปีนขึ้น Everest กันปีหน้าอะไรเงี้ยชาโมนิกโดโลไมต์อิตาลี พาทาโกเนียอาร์เจนตินาโอ้ตอนนี้ plan เยอะมากเลยทุกเดือนเลยก็ยัง concept ว่าไปเที่ยวอยู่นะแต่ว่าก็มันจำนวนประชากรจำนวนเพื่อนมันก็เยอะขึ้นมันก็มีลูกค้าเข้ามามันก็เป็นงานเป็นการมาก
แล้วสปอนเซอร์ที่เข้ามันเป็นแบบไหนพี่ถ้าแบบเราเดินป่าเงี้ย
มันก็ได้หมดแหละจริงๆมันก็ได้หมด
ครีมกันนงกันแดดทาผิวแล้ว
กันแดดได้
อย่างบางทีมันเป็นสิวเป็นอะไรด้วยไปป่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออนี่เลยครับพี่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสิวในช่วงนี้นะฮะ
โอ้ย แม่งกูรู้ว่าปูมา
อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าถ้าเราเดินป่าเรามีเหงื่อใช่ไหมล่ะพอดีผิวพรรณผู้ชายบางคน
ถูก
สมัยนี้ผู้ชายก็ต้องผิวดีนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่ผู้หญิงที่คือเรายังชอบผู้หญิงผิวเนียนอ่ะใช่ไหมล่ะเรายังชอบดูแผ่นหลังเขาใช่ไหมพี่
ถูก อืม ใช่
ไอ้ที่เราเป็นผู้ชายเราก็ต้องมีแผ่นหลังที่ไม่มีสิวปะวะอย่างเงี้ยยิ่งผู้ชายนะครับส่วนใหญ่อยากจะบอกว่าคุณต้องรักร่างกายตัวเองคือครีมเนี่ยเป็นนาคิส
ใช่ มันเป็นเหมือนครีมบำรุงผู้ชายสำหรับไม่ใช่ผู้ชายที่มึงจะต้องเป็นอวัยวะที่มันเป็นแบบส่วนมันได้หมดคือมันได้ทั้งตัวศอกได้ยกเว้นหน้าอย่างเดียวครีมตัวนี้พอตัวเนื้อครีมมันเข้มข้น
โอเค บอดี้
อันนี้คือของกูเองซึ่งกูพกอยู่แล้วตลอด
อืมโอ้ดีเนาะเออว่ะ แล้วมัน
ไม่ลองดมลองดมลองดม
มันมีความสปอร์ต อารมณ์แบบ
คือมันเป็นครีมผู้ชายอ่ะเพราะฉะนั้นมันแบบมันจะไม่ได้หอมแบบหอม floral ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ว่า กลิ่นมันจะรู้สึกแบบหอมสดชื่นอ่ะแล้วมันไม่เหนียวเว้ยมันไม่เหนียวจริงๆมันคือมันทาตอนเช้าได้แหละอาบน้ำแล้วมันออกไปทำงานได้มันออกไปทำงานได้
คือไม่ต้องฉีดน้ำหอมก็ได้นะจริงๆเนาะถ้าแบบชอบกลิ่นนี้ก็คือกลิ่นนี้เลย
อ่ะใช่ถูก กูไม่ฉีดน้ำหอมน้อยมาก
แล้วทำไมเขาถึงทำเป็นโลโก้ตูดนะฮะ
มันเป็น blood for men ไงจริงผู้ชายมีปัญหานะตูดนะตูดดำนะ
ง่ามดากเนาะ
ย่ามด่า
มันจะมีพวก
ก็ ก็เรียกว่าอย่างไงก็ได้
สุดท้ายเราก็จะได้เห็นนะครับคือผู้ชายต้องดูแลตัวเองนะทุกคนนะไม่ใช่ว่าแบบหล่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องสะอาดทั้งกายและใจ
ใช่ เนี่ยที่โลโก้เป็นอย่างเงี้ยเพราะส่วนมากเวลาเราออกกำลังกายใช่ป่ะจุดที่มันอับที่ชื้นที่สุดก็คงต้องเป็นอยู่ในกางเกงเรานึกออกป่ะ
อ๋อตอนนี้มีธุรกิจอะไรบ้างครับพี่ชาย
ตอนนี้มีหลายอย่างมากเลยครับร้านเหล้าก่อนเรามีเจ้าของ
ที่ไหน
ทองหล่อ16ครับ
ชื่อร้านว่า
ชื่อ Black Cabin Bar
เป็นอารมณ์ประมาณไหนครับ
เป็นดนตรีสดครับแต่ว่าดนตรีสดที่เราจะไม่เล่นเพลงไทยเลยครับมันจะเป็นค่อนข้าง niche นิดนึงมันจะเป็นเล่น alternative เล่น Brit Rock Brit Rock คือ British Rock ไม่ว่าจะเป็นพวก The Strokes Arctic Monkeys Oasis เล่น Bee Gees เล่นได้หมดเลย แล้วก็แต่ละวันเนี่ยมันจะเล่นดนตรีไม่เหมือนกันเล่น soul เล่นฟังเล่น Rock and Roll Classic Rock emo
อ๋อคือพี่ชอบแนวนี้เหรอถึง
ได้หมดเลย ใช่เราชอบดนตรีแนวนี้แล้วก็เลยเปิดร้านกับเพื่อนชื่อ Black Cabin Bar
มีอะไรอีกครับ
มีร้านอาหารอยู่อินธรรมระ37ครับเป็นชื่อลูลูคาเฟ่เป็นร้านอาหารแบบ comfort food
มันเป็นความชอบส่วนตัวหรือว่าเราแค่รู้สึกว่าจุดจุดหนึ่งที่เราอายุ30แล้วเราทำวงการน้อยลงแล้วอยากจะทำมันเอง
เราแค่เป็นคนที่มีไอเดียมาตลอดชีวิตหมายถึงว่าพอมีไอเดียอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำมันก็ทำเลยไม่ค่อยมานั่งกักว่ากลัวทำได้ถ้ากลัวทำไม่ได้เดี๋ยวจะประสบความสำเร็จไหมจะล้มไหมจะอะไรไหมคือไอเดียขึ้นมา ทำเลย
ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอิ่มตัวกับวงการบันเทิงไหมสำหรับเราแบบลึกๆหรือว่า
ยังฝากร้านไม่จบ กูยังมีอีก
โอเค โอเค
กูยังมี
ร้านอะไร
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นหมี่ Hungry Beef Noodle เป็นหมี่คลุกเนื้อ อยู่ใน Grab Food
Delivery
Delivery อย่างเดียวครับ
คือตอนนี้ทำธุรกิจหลายอย่างมาก
หลายอย่างยังไม่หมด ยังไม่หมดยังไม่หมด <laughs> มันเป็น supplement เป็นวิตามินสำหรับทุกวัยแหละมันชื่อ Simplify ก็เป็นวิตามินรวมที่แบบกินเช้า2เม็ดเย็น2เม็ด
เป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยเป็นพรีเซนเตอร์ตัวเองด้วย
ครับ ครับ
ตอนนี้พี่มีแฟนยัง
ไม่มี
โสดมานานยัง
โสดสักพักแล้วครับ
แล้วพี่มีสเปคผู้หญิงไหมในอุดมการณ์ของเรามีความเป็นคนดุดันอ่ะมีนงมีหนวดมีลูกจิ๊กโก๋อย่างเงี้ยผู้หญิงที่จะเข้ามาชีวิตต้องเป็นประมาณไหน
ทำงานเก่ง
ทำงานเก่ง
เป็นคนทำงานเก่งคือต้องคุยรู้เรื่องในเวอร์ชั่นที่สมมติเรามีเรื่องงาน
คน
แค่อยากจะอัปเดตชีวิตอะ แล้วอัปเดตให้เขาฟังเขารู้เรื่อง หรือว่าอีกอันหนึ่งก็คือสามารถไปใช้ชีวิตด้วยกันได้ ใช้ชีวิตในที่นี้หมายถึงว่า ไป ลุยด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้ คือชอบอะไรแบบเดียวกันอ่ะ
ทำไมถึงโสดครับแบบโสดมาล่าสุดคือกี่ปี
ถ้าแบบคนคุยแบบจริงๆจังๆก็น่าจะ2 ปีกว่า3 ปีอะไร
แล้วทำไมถึงแบบ ใช้ชีวิตโสดไม่อยากมีใครเข้ามาในชีวิตพี่ช่วง30
ไม่ได้บอกว่าอยากโสดไม่ได้บอกว่าปิดกั้นว่าไม่ให้มีใครเข้ามาในชีวิตแค่ถ้ามันมีแล้วมันไม่ดีไม่ต้องมีดีกว่า
อืม ก็คือตอนนี้คือไม่ได้ปิดกั้นชีวิตในความโสด
ไม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึก
่ได้ปิด
แล้วรู้สึกอิ่มตัวกับวงการบันเทิงไหมแบบอยากจะมาทำธุรกิจมากขึ้นแล้วก็อาจจะทำงานในวงการน้อยลง
ไม่เราว่ามันก็ทำควบคู่กันเราเป็นคนชอบทำงานอ่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องแบบเราไม่รู้สึกว่าจะต้องเลิกทำสิ่งไหนเพื่อไปทำสิ่งไหน มันคืออยู่ที่ว่าเราสามารถจัดการกับมันได้ดีแค่ไหนมากกว่าจริงๆแล้วถ้ามันสามารถทำควบคู่กันไปได้มันช่วยกันนะเว้ย ถูกปะเพราะว่า
อืมอืมอืม
ถ้าเรา ยังอยู่ในวงการบันเทิงชื่อเสียงเรามันก็ช่วยให้คนรู้จักแบรนด์เรามากขึ้น
อ่า คนก็อยากจะไปร้านด้วยความที่เราเป็น star power ให้ร้านด้วย
เพราะฉะนั้น ถูกต้องมันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันก็เป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้รายการเราเป็นรายการที่ผมจะ support ทุกคนเสมอหนึ่งเรื่องคือผมห้ามคนบูลลี่กันไม่ได้หรอกคอมเมนต์ด่ากันไม่ได้แต่อยู่ที่แรงกระแทกของแต่ละคนหนาบางไม่เหมือนกันวันนี้ผมอยากให้พี่เฟยครับให้กำลังใจคนที่มองเราเป็นไอดอลกับการใช้ชีวิตคิดเห็นยังไงครับกับการที่คนคอมเมนต์ด่าเสียดสีกันแบบนู้นแบบนี้จนทำให้บางคนถึงขั้นปลิดชีวิตตัวเองก็มีในปัจจุบันโลกของการบูลลี่
โอ้โหคำถามแม่งลึกมากเราว่าอย่างนี้ ทุกคนตอนนี้มันเชื่อกับสิทธิของตัวเอง หนึ่งทุกคนมีสิทธิ์ เท่าเทียมกันถูกไหม
อืม
ทุกคนก็จะบอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์
ที่จะ อ่า
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราหรือกับเกี่ยวกับตัวเรา
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนลืมไปคือ สมมุติเราจะคอมเมนต์อีกคนนึง อีกคนนึงเขาก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
สิ่งที่จะรู้สึกกับสิ่งที่คุณ
มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกสองคือสิทธิความเชื่อของเรานะ
อืม
สิทธิ์ที่เรามีอยู่ไม่ควรไปก้าวก่ายสิทธิ์ของคนอื่น ไม่ว่าด้วยอะไรก็แล้วแต่ เรามีสิทธิ์ที่จะทำสิ่งนี้แต่ไม่ควรไปก้าวก่ายหรือทำร้ายใครก็แล้วแต่รอบตัวเรา เราไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนั้นแสดงความคิดเห็นได้แต่ใช้ปัญญาชนใช้สมองใช้สิ่งที่ร่ำเรียนมาใช้ประสบการณ์ที่ร่ำเรียนมาว่าสิ่งนี้ควรหรือไม่ควรวิจารณญาณควรคิดเองไม่ด่าไม่ทำอะไร ครับรักกันเยอะๆทุกคน
เป็นข้อคิดที่ดีมากแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเด็กสมัยนี้ก็ มันก็มีบางคนนะที่โรคจิตอาจจะแบบ แยกแยะไม่เป็นระหว่างการที่จะ ก้าวก่ายสิทธิผู้อื่นกับสิทธิที่ตัวเองมีอะไรมันก็หลายแบบบางคนเติมเด็ดมาเพื่ออยากจะด่านั้นโดยตรงก็อยากให้ทุกคนนะครับเด็กทุกคนที่มองอยู่ตรงนี้ก็อยากให้แบบแยกแยะให้เป็นติ ชมดูถูกให้มันรู้ว่าเหตุผลที่เขาให้มากับหลักการที่เราจะใช้อะเอามาซีเรียสน้อยมากเพียงใดอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณท่านใครที่สนใจนะครับผมอยากได้ครีมนาคิดนะครับหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ขอบคุณครับ Nakis Lively But for Men ครีมสำหรับผู้ชายที่ใช้เพื่อดูแลตัวเองอ่ะทุกคนควรผู้ชายทุกคนควรจะดูโอ้โหแม่ง สุดยอด สำหรับผู้ชายสาย active ที่ต้องการจะดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นใครที่สายออกกำลังกายสาย active outdoor อะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณต้องดูแลตัวเองนะครับไม่งั้นเนี่ย
อืม
ข้อศอกดำเข่าด้าน หรืออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นผู้ชายไม่จำเป็นต้องผิวแย่เป็นผู้ชายก็ผิวดีได้
มีคอมเมนต์จากทางบ้านบอกว่าแล้วผู้หญิงใช้ได้ไหมอ่ะทำไมต้องเป็นแต่ผู้ชายเขาบอกเงี้ย
จริงก็ใช้ได้ทำไมใช้ไม่ได้อะ
เนาะไม่มีผลต่อผิวที่หนาหรือบางอะไรใช่ไหมของผู้หญิง
ใช้ได้เหมือนกันมันก็คือครีม
ใช้ได้ใช่ไหมครับ
ผู้ชายยังใช้ครีมผู้หญิงได้เลย
อ๋อ
ทำไมผู้หญิงใช้ครีมผู้ชายไม่ได้
หาซื้อได้ที่ไหนครับ
หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำครับ
อ่า
แล้วก็ช่องทางออนไลน์ของ Nakis
yes
Official ครับ Nakis Life But for Men
ทำไมมันถึงเป็นรูปก้นวะ
มันเป็นโลโก้ของการแสดงถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญในที่ลับ
โอเค อ่า
เฮ้ยจริงๆเป็นรูปอื่นก็ได้แต่รูปก้นมันน่ารักอีก
น่ารักใช่มันก็จะมีความเป็นแบบอุ๊ยขนาดแบบ
แต่รูปก้นไม่ได้แปลว่าต้องใช้แค่ที่ก้นใช้ตรงไหนก็ได้ทาทั้งตัวก็ได้ทาตรงไหนก็ได้ยกเว้นหน้าแค่นั้นเอง
อ่า ฝากผลงานหน่อยครับ
ครับก็ฝากธุรกิจที่พูดมาทั้งหมดครับแล้วก็27พฤศจิกายนนี้ครับ มือปืนครับฝากไว้ด้วยครับเล่น
หนังใหญ่
หนังใหญ่ครับมือปืนก็เป็นอีกหนึ่งจักรวาลของพี่พุทธ พี่พุทธก็คือพ่วงกับโฟคิงครับก็มือปืนจะเล่นกับพี่แหลมครับเล่นกับฟ้าสาริกาเบนจามินวานี่ครับแล้วก็สุราอาครับ
รายการของเรานะครับเบิ้ลในเอมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่ชายที่น่ารักจริงๆห่างกัน1 ปีแต่ว่าด้วยอยู่วงการมาก่อนเขาต้องให้เกียรติพี่เขาว่าเราก็เป็นเด็กที่เพิ่งมาตอนเอาด้วยกันโอเคเพื่อนมาพูดเองนะทุกคนครับไงเราก็อยากให้ทุกคนที่คอมเมนต์หรือว่าดูอยู่ตอนนี้นะครับอยากให้ใครมาอยู่ในรายการแล้วก็อยากให้ใครมาให้เบิ้ลปทุมราชนั่งสัมภาษณ์ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ติดตามได้ทางเพจ
เพื่อนกันทำเพื่อนกัน เพื่อนกัน ครับ
WeDo แล้วก็ YouTube ของ WeDo นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆได้ประสบการณ์โคตรดีและได้เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่เฟย
ครับ
แนวคิด mindset นักธุรกิจนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์และก็นักเดินป่าเพื่อฤาษีที่มีคุณค่าสำหรับผมมากหวังว่าเราจะได้เจอกันในร้านลับๆสักคืนหนึ่ง
ครับ
มีโอกาสเจอกันใหม่ครับขอบคุณและสวัสดีครับพี่เฟยครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ของดีมากเลยพี่ผมบอกเลย